สวัสดีค่ะ วันนี้ นำบอนสีสวยๆนะคะ มาให้ได้ชมกัน วันนี้ก็มีอยู่ สามชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หลังจากบำรุงดินไปนะคะ ให้มาดูกันเลยนะคะ นี่ชายชลนะคะ นี่กระถางนี้ โหลดใหม่ออกมาสวยแจ่มสวยเลยนะคะ นี่ค่ะชายชลได้กระถางใหม่นะคะ วันก่อนก็ถ่ายให้ได้ชมเนาะ บำรุงดินด้วยใบมะขาม ผสมใบก้ามปู ปูนขาว กันเชื้อรานะคะ และก็มูลไส้เดือน นี่เราผสมลงไปในดิน แล้วก็คลุกเคล้ากัน ลงไปนะคะ ก็มีเปลือกไข่บดอยู่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะมาดูเลยสวยงามเลยทีเดียว ต้นนี้ก็ ชินบัญชรโบราณนี่ค่ะ โอ้โห ถ่ายท่ามกลางแสงแดดนะคะ อยากให้ได้ชมก็เลย ถ่าย กลางแดดเลยนะคะ แดดส่องนะคะ ช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ ดูนี่ก็ชายชลนะคะ ต้นจอมเขานะคะ สวยงามเลยทีเดียว นี่เอาออกมาจากตู้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นบอนสีในตู้หมดเลยนะคะ มีแต่บอนสีในตู้นะคะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ นี่ ส่วนต้นนี้ก็ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ นางรากษสนี่ กำลังโตเป็นสาวนะคะ สวยงามมาก นี่แหละค่ะ วันหยุดพักผ่อน ไปเที่ยวกันมาแล้วก็มาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ นี่ค่ะ ชอบต้นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ จะได้หยิบจับมา ถ่ายให้ได้ชมความสวยความงามของเขา ต้นนี้นะคะ แข็งแรงสุดก็คือชินบัญชรนี่แหละค่ะ ชายชลนี่ก็ สวยนะคะ บ้านไหนยังไม่มีราคาย่อมเยานะคะ สามารถ ซื้อมาปลูกไว้ชื่นชมได้นะคะ พูดถึงนางรากษสนี่ก็สวยแจ่มนะคะ สีเขาโอ้โหสีจริงๆเขาสดนะคะ ยิ่งมองยิ่งหลงนะคะ ชอบความงามของเขา นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ่ายให้ได้ชมเพียง นิดหน่อยนะคะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาชมกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ